สวัสดีค่ะ มื้อนี้นะคะเฮาสิมาเฮ็ด แอนแอนนะคะ ยำวุ้นเส้นเด้อพี่น้องเด้อมาเฮ็ดยำวุ้นเส้นสู่กินจ้ะมื้อนี้ อันนี้หอมค่ะ หอมใหญ่เฮาซอยนะคะ หอมหัวใหญ่ แล้วก็นางเอกของเรื่องกับวุ้นเส้น เออ แล้วก็นี่นะคะ อันนี้คือ เอ่อ ปลาหมึกมีปลาหมึกนะคะ แล้วก็มีกุ้งค่ะ ค่ะ ถ้วยหนึ่งสองอย่างถ้วยหนึ่งแล้วก็มีเห็ดค่ะ เห็ดลวกเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็น้ำยำ น้ำยำเราก็ปรุงเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มีพริก พริกกระเทียมไปปั่นแล้วก็ ใส่ เอ่อมะนาวลงไปนะคะเราเคยเห็นให้เบิ่งแล้วนะคะ ใส่น้ำมะนาวลงไปแล้วก็ ปรุงรสไว้ค่ะ อันนี้คือน้ำตาลนะคะ น้ำตาลเห็ดคือน้ำเชื่อมนะคะ เอาไว้ปรุงรสค่ะ มาเบิ่งขั้นตอนการเฮ็ดเลยจ้า ก่อนอื่นนะคะเราก็เอาเส้นที่เราลวกนะคะ เส้นที่เราลวก ค่ะ ตัดเป็นชิ้นลงไปเลยนะคะ มันจะได้กินง่ายๆนะคะ เราก็ตัดเลยนะคะ ตัดเส้น ให้มันสั้นหน่อยจักหน่อยค่ะ อย่าให้มันยาวหลายเวลากินมันยืดโพดค่ะ นะคะ เส้นที่เราลวกไว้แล้วเด้อพี่น้องเด้อ ลวกสุกแล้วค่ะค่ะ จากนั้นเราก็เอานี่ค่ะ น้ำที่เราปรุงแล้วแล้วนะคะ มาราดก่อนค่ะราดให้เส้นมันเข้าถึงกันก่อน ให้มันเข้าเนื้อกันก่อนนะคะ อันนี้น้ำตาลน้ำเชื่อมค่ะ เราคนกับพี่น้องคนมันเข้ากันก่อนนะคะ เราคนเข้ากันนะคะ คนวุ้นเส้นให้เข้ากันก่อน เข้ากันแล้วบัดนี้เราก็ใส่พวกเครื่องปรุงลงไปนะคะ ใส่พวกนี้ลงไปก่อนค่ะ พวกหอมหอมหัวใหญ่นะคะ ใส่ลงไปก่อนค่ะ หอมใหญ่ลงไปก่อน แล้วก็ เอาน้ำจิ้มไปราดอีกนะคะ ราดน้ำจิ้มอย่างเดียวพอค่ะ แล้วก็คนอีกนะคะ จากนั้นเราก็เอานี่ค่ะลงไปเลย ค่ะ ปลาหมึก กุ้ง แล้วก็เห็ดนะคะ เห็ดเราก็ไปลวกก่อนนะคะ ค่ะ แล้วเราก็ใส่นี่ลงไปค่ะ น้ำจิ้มอีกนะคะ อันนี้คือน้ำเชื่อมนะคะ บางคนก็ใส่น้ำกระเทียมดองนะคะ อันนี้บ่หมักน้ำกระเทียมดอง ก็เลยใส่น้ำ น้ำตาลเห็ดน้ำเชื่อม ก็แล้วแต่ตามใจชอบนะคะ หวานหรือเปรี้ยวหรือใดๆ ปรุงตามใจเราเลยค่ะ ค่ะ คนให้เข้ากัน จากนั้นก็เอานี่แหละค่ะ ชีหอมกับขึ้นช่ายนะคะ กับต้นหอม มีผักหยังก็ใส่ลงไปพี่น้องถ้าเฮามักค่ะ แล้วก็คนอีก เบิ่งคือน้ำมันหน่อยเนาะ น้ำมันแห้ง น้ำมันแห้งเฮาก็ใส่เพิ่มลงไปอีกพี่น้อง ใส่น้ำเชื่อมไปจักหน่อยนึง น้ำตาลนะคะ ใส่น้ำบักนาวแล้วก็พริก แล้วก็น้ำปลาลงไปค่ะ เฮาปรุงรสเรียบร้อยแล้วนะคะในน้ำ คนไปเรื่อยๆนะคะ เข้ากันดีแล้วนะคะ ไอชิมเบิ่งค่ะ ชิมว่าแซ่บหรือบ่แซ่บ ชิมดูก่อนนะคะ อือหือ อร่อยมากค่ะพี่น้อง ค่ะ จัดใส่จานเลยจ้า ถ้วย ถ้วยอันนี้นะคะ ใหญ่นะคะ เราจะจัดสองจานนะคะ โอเคค่ะ ใส่สองจานเลย ทำง่ายๆนะคะ ไม่ต้องยุ่งยากอะไรมากมายนะคะ สองจานใหญ่ๆพูนๆเลยนะคะ กินกันเลยค่ะ วิธีทำง่ายๆค่ะ ชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ กดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งเราจะได้เจอกันนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ไปเจอกันในคลิปกินได้เลยนะจ๊ะ